วิธีรับมือคำพูดที่บั่นทอนจิตใจภายใน 5 นาที เคยไหมอยู่ดีๆก็มีใครบางคนพูดแทงใจ ทั้งที่เราไม่ได้ทำผิด แต่คำพูดของเขากลับวนอยู่ในหัวทั้งวัน บางคำทำให้เรารู้สึกแย่ บางคำทำให้ไม่อยากลุกจากที่นอน คำพูดคนอื่นแม้แค่ไม่กี่วินาที แต่ถ้าเราไม่รู้วิธีวาง มันจะทำให้ใจหนักไปทั้งวัน ในพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าตรัสถึงคำพูดที่ไม่พึงใจว่า เสียงของผู้อื่นเป็นเพียงสิ่งกระทบ มิใช่ตัวตน วันนี้เรามาฟัง 5 วิธีรับมือกับคำพูดที่บั่นทอนจิตใจ ให้ใจเรากลับมาเบา แม้โลกยังพูดเหมือนเดิม 1. อย่าตอบทันทีให้หายใจก่อน เมื่อคำพูดบาดใจมาอย่าตอบโต้ พระพุทธเจ้าตรัสในสัพพาสวสูตรว่าการดึงสติไว้ก่อนคือเครื่องป้องกันอาสวะอันเกิดจากวาจา เพียงแค่หยุดหายใจเข้าหายใจออกลึกๆ และไม่ตอบทันที เหมือนเราปิดประตูลมก่อนพายุจะพัดแรง แค่ชะลอใจเราก็ไม่ปล่อยให้ความโกรธหรือความเสียใจครอบงำ 2. แยกคำพูดออกจากความจริง คำพูดของใครบางคนไม่ใช่ความจริงเสมอไป บางครั้งเขาอาจพูดจากความไม่รู้หรือพูดเพราะอารมณ์ ในธรรมบทพระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า คำหยาบแม้ล่องลอยมาถึงหู หากไม่ยึดถือไว้ก็เหมือนไม่มีใครพูด ให้เราทบทวนคำพูดนั้นจริงหรือแค่ความเห็น มันเป็นข้อเท็จจริงหรือเป็นแค่แรงอารมณ์ของเขา เมื่อแยกออกได้ใจเราจะไม่สับสนระหว่างเสียงภายนอกกับคุณค่าภายในของตัวเอง 3. พิจารณาว่าเรารับมาด้วยหรือเปล่า คำพูดของคนอื่นจะทำร้ายใจเราได้ก็ต่อเมื่อเราเปิดประตูรับมันไว้ ในคุตตกะนิกายมีเรื่องเล่า เมื่อคนด่าว่าพระพุทธเจ้าพระองค์ตอบว่า หากเจ้าถวายของขวัญแต่เราไม่รับ ของขวัญนนั้นก็ยังเป็นของเจ้า เช่นกันคำพูดที่ไม่ดี ถ้าเราไม่รับไม่เก็บไม่เอาไปคิด มันก็เป็นแค่ของที่ไม่ได้ส่งถึงเรา 4. ใช้เมตตามองเขาอย่างเข้าใจ พระพุทธองค์สอนว่าจิตที่มีเมตตาย่อมไม่สะดุ้งเพราะวาจา จากพรหมวิหารสูตร บางคนพูดทำร้าย เพราะเขาเองก็เจ็บ บางคนพูดแรง เพราะเขาก็ไม่รู้ว่าจะเยียวยาตัวเองอย่างไร ลองเปลี่ยนจากทำไมเขาต้องพูดแบบนี้กับเรา เป็นเขาเจออะไรมาบ้างจึงพูดเช่นนั้น เมื่อเราเข้าใจคนอื่นลึกขึ้น เราจะไม่เอาทุกคำมาทำร้ายตัวเองอีก 5. ยืนยันคุณค่าในใจตัวเอง สุดท้ายไม่ว่าใครจะพูดอย่างไร เราเท่านั้นที่รู้จักใจของเราดีที่สุด ในอัตธรรมสูตร พระพุทธเจ้าตรัสว่า ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ความสงบเกิดจากการรู้ว่าเราไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูด แต่เป็นอย่างที่เราปฏิบัติ จงใช้ชีวิตให้ดีให้จริง เพราะคำพูดผ่านไป แต่ความดีอยู่กับเราเสมอ สรุป คำพูดคนอื่นอาจแรง แต่ใจเราต้องไม่บางเกินไป หยุดตอบโต้ด้วยสติ แยกความจริงออกจากวาจา ไม่รับของขวัญที่ไม่ต้องการ มองเขาด้วยเมตตา และหมั่นในความดีของตัวเอง 5 ขั้นตอนนี้อาจไม่ได้เปลี่ยนโลก แต่เปลี่ยนใจที่เคยสั่นไหวให้กลับมายืนมั่นคงได้ นี่แหละพุทธธรรมที่ไม่ต้องใช้ธรรมะมากมาย แค่ใช้ให้ถูกจังหวะก็ทำให้ใจไม่เจ็บอีกต่อไป